ความเรียบง่ายของธุรกิจก็คือเราต้องเข้าถึงผู้คนในทุกแบบได้ครับ ถ้าเกิดว่าเราแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้ได้ครับ ความสำเร็จใน แอมเวย์ หรือว่าข้อสงสัยว่าเราจะทำได้หรือเปล่า ระบบจะ support หรือเปล่า ก็น่าจะหมดไปเยอะแล้วจริงไหมครับ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนครับชอบความสำเร็จในแบบของ แอมเวย์ หรือว่าความสำเร็จที่ แอมเวย์ มอบให้ แต่ว่าก็ยังเป็นห่วงอยู่ว่าแล้วจะเหมาะกับเราหรือเปล่า หรือบางคนก็เป็นห่วงว่าแล้วเราจะทำยังไง เราจะสื่อสารกับคนให้เข้าใจยังไง กว่าที่เราจะประสบความสำเร็จครับ ผมก็เลยทำสิ่งนี้มานำเสนอครับ ก็คือการสาธิตสินค้าแนวตั้ง ซึ่งหลายครั้งเราเจอปัญหาว่าเวลาที่เราจะ present สินค้าออนไลน์ เราจะ present ผ่าน Zoom จริงไหมครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ผู้มุ่งหวังของเรา บางท่านก็ไม่สามารถที่จะโหลด Zoom เป็น จริงไหมครับ เราก็โหลด Zoom ได้ เปิดเสียงไม่ได้ ไม่ได้ยินเสียงบ้าง หรือว่าปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ตรงนี้ก็จะหมดไปครับ ถ้าเราสามารถสาธิตสินค้าหรือว่าพูดแผนการตลาด หรือให้ข้อมูลธุรกิจผ่าน LINE Video Call ได้ครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าเรา LINE Video Call สิ่งที่เกิดขึ้นเวลาที่เราจะ share screen ครับ เขาจะให้เราเลือกว่าเราจะแชร์ผ่าน YouTube หรือเราจะ share screen เฉยๆ ถ้าเราแชร์ผ่าน YouTube เราก็ต้องลิงก์เข้าไปที่ YouTube จริงไหมครับ แล้วเมื่อเราจะ present สินค้า เราก็ต้องออกจากการแชร์ มาเลือกใหม่ครับ มาเลือกแชร์จากสกรีน ซึ่งมันอาจจะเกิดกระบวนการที่ต้องกลับไปกลับมา ตอนนี้เองครับผมก็เลยคิดว่า YouTube เราจะได้ยินเสียงก็จริง แต่ว่าเมื่อเรา share screen เราจะไม่ได้ยินเสียง ผมก็เลยตัดปัญหาครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็ทำ present แนวตั้งเลยดีไหม ให้เป็น PDF ครับ อยู่ในรูปแบบของ PDF ซึ่งก็ไม่มีเสียงอยู่แล้ว แล้วเราก็ใช้เสียงของเราเนี่ยแหละครับ เป็นผู้บรรยาย เป็นสินค้าที่เตรียมไว้ครับ เป็นแนวตั้ง ก็คือน้ำยาล้างจาน Dish Drop เราทำสาธิตสินค้าเป็นแนวตั้งครับ แล้วเราก็ปัดไปเรื่อย ปัดไปเรื่อยๆ พร้อมกับบรรยายไปด้วยครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้แตกต่างและมีประสิทธิภาพดีมากกว่าหรือปลอดภัยมากกว่าผลิตภัณฑ์เปรียบเทียบยังไงบ้าง เวลาที่ดูเอกสาร เอกสารก็ไม่มีเสียงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราคุยผ่านวิดีโอไลน์หรือวิดีโอคอลครับ เราก็ตีเสมือนว่าดูผ่านเอกสารครับ ซึ่งก็ไม่ต้องมีเสียง แล้วเรามีเสียงบรรยายของเราไปแทน อีกอย่างหนึ่งครับ ที่เราเลือกที่จะเป็น present แนวตั้ง เพราะว่าหลายๆ ครั้งครับ เวลาคนที่ถือโทรศัพท์ครับ มักจะถือแบบนี้จริงไหมครับ น้อยคนครับที่จะถือโทรศัพท์แบบนี้ เพราะว่าการทรงตัวของมือถือเนี่ยครับ มันก็จะไม่ถนัด ถ้าเขาอยู่ในนานๆนะครับ เขาก็จะเมื่อยข้อมือ ซึ่งการถือแบบนี้ครับ มันทำให้เราครับออกแบบ Presentation หรือว่าแผนการตลาดเป็นแนวตั้งด้วยเช่นกัน แล้วเนื่องจากเราไม่ใช่เขียนกระดาษในปกติรูปแบบกระดาษของเราทั่วไปจริงไหมครับ ถ้าเราไม่ได้เขียนหรือ present แบบที่เราทั่วไป นั่นหมายความว่าลูกค้าก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเขียน ลงไปในกระดาษจริงๆ เพราะเราดูผ่านโทรศัพท์มือถือ ใน present ชุดนี้ครับ เราก็เลยออกแบบมาให้เราถามตอบ เมื่อเราถามผู้ฟังว่าตรงนี้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ PV และ BV เท่าไหร่ เมื่อเขาตอบมาครับ เราก็ปัดไปอีกหน้าหนึ่ง เห็นไหมครับ เราถามก่อน เราพูดคุยก่อนนะครับ แล้วหน้าที่เป็นตัวอักษรหรือเป็นตัวเลข เป็นการเฉลยครับ เป็นการเฉลยว่าสิ่งที่เขาตอบมาเมื่อสักครู่นี้ตรงหรือว่าไม่ตรงยังไงบ้าง เหมือนการ present ทั่วไปในปกติในรูปแบบของ Zoom In ของกลุ่มเรา เพียงแต่ว่าเราเลือกจัดมาเป็นแนวตั้งและ support การไม่ต้องเขียนลงกระดาษจริง ด้วยการทำเฉลยไว้ต่อจากการตอบคำถามครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับว่าลูกค้าหลายๆคนครับ ชอบถือโทรศัพท์แนวตั้ง และลูกค้าบางท่านครับไม่สะดวกที่จะเข้าซูม อย่าลืมนะครับว่าเราทำ present หรือว่านำเสนอ เราต้องเข้าใจลูกค้าครับ แล้วพบกันที่ความสำเร็จครับ ขอบคุณครับ